สวัสดีครับโชคชัย Channel นะครับมื้อนี้ก็ มาตามแนวทางแม่นิคนฝันแม่นนะครับงวดที่ผ่านมาแม่นิบ่ให้เด้อครับ แม่นิบ่ได้ออกช่องงวดนี้แม่นิฝันดีนะครับ ก็เลยอยากออกช่องเลยเว้ามาเล่าสู่ฟังนะครับ ไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับท่านผู้ชม แม่นิคนฝันแม่นกลับมาอีกแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใดน้อบ่พ้อกันโดน
ก็บ่ฝันโดนอีหลีเดะ
ติ
อืม บ่ฝันอีหลีแต่กี้
หัวแต่ฝันแม่นบ่ครับ
ว่าแต่มีฝันอีก
เอางวดที่ผ่านมาคือว่าฝันอยู่งวดที่ผ่านมาทางบ่ได้เว้าสู่ฟัง บ่ได้มาออกสื่อ
งวดที่ผ่านมาฝันอยู่อั่นเลาะโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมาฝันว่าเขาเจ้าเอาเครือกล้วยมาไว้เรือนให้สองเครือ
ป๊าด
อาจบ่ได้บอกไผ เจ้าของก็บ่ซื้อพร้อมอะนะ
ครับ
สองแค่กับ29
โอ้คือฝันแม่น
บ่ได้ตี
ฝันแม่น
สบาย
ไปหลายคิ
คักแท้
ดแต่ว่ามันสิมีเก้าเท่านั้นแหมแล้วบ่คิดใส่เลขสองนี่บ่มักแหม ก็เลยบ่ซื้อ
บ่คิดใส่เละใส่กล้วยสองหวีเคียดิติ
แม่นเพราะว่าบ่ได้ออกคลิปก็เลยอั่นบ่แก้ความฝัน
เอาบาดนี้เด้บาดนี้แม่นิดฝันบ่
มาเว้าสู่กันฟัง งวดนี้ฝันแต่ต่องวดเนาะ ฝันว่าขี่รถมอเตอร์ไซคันเก่าเจ้าของน่ะไป จักไปไส ไปบัดนี้เครื่องมันเสีย เครื่องมันเหี่ยออก ก็เลยอั่นกลับมาเบิ่งแล้วเอ้าเครื่องมันคือบ่เห็นเลยขี่รถกลับคืนไปหา ไปหาก็บัดเห็นอยู่ เครื่องก็บัดวางอยู่เขาเจ้าเอามาคืนให้ เครื่องรถคันนั้น คันเก่านั่นล่ะ
เขาเจ้าเอาขึ้นมาให้
แม่น ทางหน้ามันออกหมดแล้วล่ะมีแต่เครื่องมันห้อยอยู่บัดนี้อั่นขี่ไปมันพัดเหี่ย
อืม
มันตกเสียออก บัดนี้ก็เลยว่าอั่น หูเมียขึ้นมาก็เลยว่าเอ้าว่าซั้นดอกบ่แม่น เพิ่นมาบอกเลขบ่ว่าซั้นดอก
อืม
เพราะว่าอั่นเครื่องรถคันนั้นมันบ่ได้ขี่โดนแล้วเนาะ บ่ได้ขี่โดนแล้วก็เลยว่าอั่น เครื่องเลขเครื่องมันน่ะก็เห็นอยู่
ฝันดี
เคยซื้อนำอยู่มันบ่ออกจักเทื่อแหม แต่ว่างวดนี้มันมาฝันเกี่ยวแต่กี้มันนั่น แต่กี้บ่เคยฝันเกี่ยวจักเที่ย มีตั้งแต่ใช้เขา
อืม
ก็เลยว่าเลขงวดนี้บ่แม่นอยู่เครื่องรถบ่ว่าซั้นดอก
อืม ทีหลายเพิ่นมาให้โชคทีบาทนี้
ก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งเพราะว่าบ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวใดเนาะ มันก็ความฝันมันก็มาจั่งซั้น เลขอยู่เครื่องน่ะเลขอยู่เครื่องน่ะ062
062
จ้ะ เลขอยู่เครื่อง062แต่ว่ามันเป็นรถคันเก่าเก่าจนเดี๋ยวนี้บ่ขี่แล้ว
อืม คันเกี่ยวรถคันเก่า
แม่น
จนเซาขี่มันแล้ว
เดี๋ยวนี้บ่ได้ขี่มันจักเทื่อแต่จอดไว้
อืม
ก็เลยว่า บอกกันนั่น FC เบิ่งก่อนนะถ้ามันโชคมันหมานว่าซั้นดอก เลขงวดนี้มันก็บ่หลายตัวนะ
มีเท่านั้นมันบ่062เท่านั้น
มันก็มื้อไปบวงสรวง มื้อไปบวงสรวงลานธรรมปู่เนาะ ลานธรรมปู่นาคมา ไปตอนนั้นก็ย่าเลามาบอกอยู่ ร่างย่าน่ะเพิ่นมาบอก
อืม
เพิ่นบอกว่านั่นเพิ่นก็บอกแม่นินี่ล่ะผู้เดียวเข้าไปหาเพิ่น เพิ่นเลยว่านั่น อั่นเอาให้มันได้เด้อลูกเด้อว่าซั้นเอาไป50เกวียนเอาให้มันได้ให้มันได้หลายๆเพิ่นว่า เพิ่นบอกมื้อนั้น
50เกวียน
เพิ่นว่าให้เอาไป50เกวียน
50เกวียน
จ้า มันก็เลยสิมีเลข
50 เกวียนเป็นมีเลขสามตัวตัวนี้ บ่
เอาตีบ่ตีใส่สามเดะ
50 ก็ 50โลดแหล้ว
คันพี่น้อง
50 โลดแม่นบ่
เอา 50ตัวเดียวเดะ
50 บ่เนาะ
โอ้เอา
คันพี่น้องสิเอาเปลี่ยน
50 เกวียนเด้
เออ
ใส่นำก็บ่เป็นหยังแล้วแต่
ให้เพิ่นตีเกวียนใส่นำเอา
อืมให้ตีเอาเนาะ
แต่ว่าแม่นินี่คือบ่ตี
อืม
สิตีเอาเอา
เอาตรงเลย
เพราะว่าเพิ่นบอกเป็นโตมาแล้วเด้
ตรงเลย แม่น
เอาตรงเลย50
สิเอาตรงเลย
50 เกวียน
เพราะว่าเลาว่าจั่งซั้นแหม
อืม
ก็เลยว่าคันเลขในงวดนี้ก็สิมีอยู่คือสามตัวสิมี062แล้วก็50
เท่านี้
แม่น
อืม
มีเท่านั้น
แสดงว่าแม่นี่นี่ มื้อไปน่ะบ่แม่นฝันแม่นบ่
บ่แม่นฝัน
เป็นเพิ่นมาซ้ำใส่ให้ได้ยินจั่งซี้บ่
เป็นอั่นเพิ่นเป็นร่างย่าเพิ่นมา
ความรู้สึก อ๋อ
เพิ่นมาบัดนี้เลยเข้าไปหาเพิ่นเพิ่นก็เลยบอก
อ๋อ
เพิ่นก็เลยบอกเพิ่นก็ มาซิมให้ผู้เดียวหั้นล่ะ
ให้ได้ยินผู้เดียว
เพราะว่ามันคนหลายหลายเพิ่นก็ซิมให้ผู้เดียว เข้าไปหาเพิ่นมื้อนั้น
เอาให้ได้เด้อลูกเด้อ
เพิ่นว่าเอาให้มันได้เด้อลูกเอาไป 50เกวียน
50 เกวียน
บู๊ย
ให้มันได้อย่าให้มันพลาดงวดนี้เพิ่นว่าจั่งซี้
บอกผู้เดียว
อืม แม่นี่ก็เลยสิจับเอาแต่ความเพิ่นเว้าที่ว่า50
แม่น
ตัวเกวียนนี่บ่แปลเอา
ตัวเกวียนจักเราสิแปลว่าจั่งใดเนาะ
เอาแต่ตัวเลขโลดแหล้วเพิ่นบอกเป็นโตมาแล้วเนาะ
อือเอาแต่ตัวเลขโลดแหล้วของเพิ่นให้มาตรงเลยเนาะ
ห้า
อืม
50
จ้า ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะให้ FC เพิ่นพิจารณาเบิ่งเอา
จ้า
เอาแม่นี่ย้ำตัวเลขอีกนะครับมีแต่ได้แน่ที่เพิ่นใหายมา
ตัวเลขที่เพิ่นให้มาเนาะในฝันน่ะ
ครับ
ที่ฝันว่ารถมันเสียแล้วก็อั่นเครื่องมันเสียหั้นล่ะ เลขเครื่องน่ะมัน6 062 062แล้วบัดนี้ก็ มื้อไปงานบวงสรวงน่ะอั่นย่าเพิ่นมาซิมเพิ่นบอกให้เอาไป50เกวียนก็คือ50
อืม
มันสิมีเลขอยู่สองชุดคือ062กับ50
ค่ะ
เท่านั้นก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง
อืม แต่ว่าปกตินี่แม่นินี่
แต่ว่าบ่ฝันโดนแล้วเดะ
ฝันแม่นอยู่เดะ แต่ว่าบ่ฝันโดนแล้วแม่นบ่
แม่นบ่ฝันโดนบ่ได้ออกช่องโดนแล้ว
แม่นี่ฝันแม่น
จ้า
จนเฮาได้ว่าแม่นี่คนฝันแม่นเนาะเลาฝันแม่น
ก็ มันก็อั่นมันก็พลาดไปช่วงนั้นก็เลยหยุดไปซะก่อนนะ
ค่ะ
คันว่าพลาดก็มีเข้าอยู่แต่เพียงแต่บ่ได้ตัดให้เพิ่นเนาะ
อืม
รอบสุดท้าย
แต่งวดว่างหันฝันได้คักเนาะ29
ฝันได้อยู่งวดว่างหั้นน่ะ
ฝันใดหันบ่กล้าเว้าสู่หมู่ฟังย้านมันบ่แม่น
อืม
ย้านมันบ่ออกตัวนี้
เทิงเจ้าของก็บ่มีเวลา
แม่น เจ้าของก็ยาก บ่ได้มีเวลา อั่น มาให้คลิป
บ่ได้มาหาหมู่
จ้า ก็คิดอยู่ว่าแต่ว่าเลขมันสิมีเก้างวดว่างหั้นน่ะ
อืม
เพราะว่ามันฝันว่าเพิ่นเอากล้วยมา อั่น ไว้เรือนน่ะสองเครือ จนได้ว่าผู้ใดเอากล้วยมาบ่มไว้เรือนว่าซั้น
เอามายกเนาะบัดนี้
ก็เลยว่า อั่น งวดนี้ก็กลับมาฝันอีก ก็เลยอยากบอก FC เพิ่นนั่นล่ะ ถ้าเพิ่นโชคเพิ่นหมาน ก็ให้ไปกลับเอาบนล่างเอาเด้อ
เพิ่น
บอกพี่น้อง
เพราะว่า
กลับเอาบนล่างเอา
กลับเอารถ
แม่น
อืม
ธรรมดาเราซื้อเราก็ต้องกลับบนล่างอยู่แล้วแม่นบ่
ไปกลับทุกตัวเนาะ
แต่ว่า เจ้ามักตัวใดแยกออกมาแล้วนี่
แม่น โอ๊ย มักเทิงสองเดะเทิง 062เทิง
เอาทั้งสองตัว
แม่
อั่น
มัน
นิ่ง
ทั้ง 0550
ก็เป็นไปได้เด้อเลขรถมันอาจสิรถมาหาศูนย์ก็เป็นไปได้
05 แม่น
ครับ
มัก มัก มักหมดเอาโลดบ่มีตัวเน้น
มากเสมอ
มักเสมอ
จ้า มักเสมอ เพราะว่านั่นเลขรถคันนี้อั่น ก็เคยหมานนำเพิ่นอยู่นั่นแหม06นี่
อืม เอาเลขงามพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง
หลายงวดแล้วเด้อ แม่นี่บ่ได้ออกกล้อง
อันนี้ก็คือถือว่าเป็นงวดแรกเด้อบัดนี้
ท่วงบัลลังก์คืนเด้อ
แยกมาก่อน ยกเขิน
ถือว่าเป็นงวดแรกเด้อบัดนี้
จ้า
เริ่มต้นใหม่แล้วครับเนาะ
แม่น เริ่มต้นใหม่
นับหนึ่งใหม่
งวดแรกงั้นนับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่
โอ้เลขงามอยู่
เอาแคปหน้าจอได้ครับท่านผู้ชมตัวมักตัวชอบตัววงกลมของแม่นิ งวดแรกแหกมันนะครับ
เริ่มนับหนึ่งใหม่
เอาโอเคแล้วครับ
เอามาถือก่อน เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ 062
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ